ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่ก็วันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าวันเสาร์นะครับเสาร์ที่เป็นวันผ่อนคลายครับตื่นขึ้นมาก็รับชมช่องผมได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับติดต่อช่องทางนี้ได้เลยครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับธนาคารออมสินครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ครับผม ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินครับ เอฟ ซี ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับ รายการแรกวันนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ นี่ครับ ของดีของเก่าครับ น่าจะเป็นจังหวัด เพชรบุรีเนาะหลวงพ่อแดงในเพชรบุรี พี่ดูครับ พระเนี่ยแบบนี้บอกเลยว่าปลอมไม่เป็นเลยนะครับพระแท้ดูง่ายแต่ว่า บล็อกไหนแค่นั้นเองครับ เอฟ ซี ท่านใดมีข้อมูลรู้นะครับ ก็ปิดได้เลยพี่พระดูง่ายครับ เรียกว่าแท้ดูง่ายครับ เป็นรายการที่หนึ่งครับสี่ร้อยบาทครับ ครับต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับรายการที่สองมาเป็น หลวงปู่ทวดครับพี่ ดูนะครับดูให้ดีครับนี่คือหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ครับดูครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ผมเคยไปเล่นดนตรีครับที่วัดช้างให้นะครับก็ไปงานเทศครับ กับอาจารย์ราชันนะครับอาจารย์ราชันก็เป็นเกจิชื่อดังครับ จังหวัดพิษณุโลกครับก็แกเป็นเจ้าวาดวัด กวางทองเนาะก็ผมเป็นลูกศิษย์แกครับสมัยก่อนก็ ไปเล่นดนตรีครับ ก็เคยไป เที่ยวที่วัดนี้ครับก็รอบหนึ่งครับได้ไปบรรเลงดนตรีแล้วก็ไปดูวัดช้างให้ครับวัดก็ค่อนข้างใหญ่ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วยนะครับก็อยู่ที่วัดครับ ไม่ใหญ่มากนะผมดูก็ แต่ก็พอสมควรครับแต่ว่าไม่ได้แบบใหญ่แบบ ใหญ่แบบ โตมากครับก็คือว่า บ้านหลังนึงนะครับพอได้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะพี่ก็น่าจะเป็นวัดช้างให้ครับที่ผมไปนะ รายการนี้เป็นรายการที่สองครับเป็น เจ็ดร้อยบาทครับ สองสี่เก้าเจ็ดครับพี่หายากครับรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สามครับ รายการที่สาม รายการที่สามมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ดูนะครับแม่ เป็น อ้าวหลวงพ่อทวดหรือหลวงพ่ออะไร ภาพถ่ายหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อปานแม่ผมนึกว่าหลวงพ่อทวดนะ ประหลอดเก่าเดิมยังอยู่ครับพี่ดูนะ รายการนี้เป็นภาพถ่ายเก่าหลวงพ่อปานครับรายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ รายการนี้ครับเป็น ของดีครับผมให้ดูครับมีประหลอดขึ้นนะครับนี่คือหลวงพ่อปานครับโอ้โหดูประหลอดวีดเลยนะครับแล้วก็เลี่ยมสภาพเก่าๆเดิมๆด้วยครับพี่ ของดีหายากครับ พระเลี่ยมเดิมเก่าครับ เป็นรายการที่สามครับ เจ็ดร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อปานนะพี่ดูให้ดีนะครับ หลวงพ่อปานคลองด่านนะครับ หรือหลวงพ่อปานวัดอ่ะ อ่ะเขาเรียกหลวงพ่อปานบางเฮียเนาะตามภาษาเซียนครับ รายการต่อไปครับเป็น เป็นพระปิดตาครับพี่ดูครับนี่คือปิดตา เป็นปิดตา เม็ดกระดุมครับ เนื้อนี่จัดเก่าครับลงรักด้วยนะแล้วก็ออกเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อกล้วยหอมครับ แต่มีการลงรักครับเป็นเม็ดกระดุมครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่เป็นรายการที่สี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้ามาเป็น เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็น หลวงพ่อเหลียวเฉลียวเนาะหลวงพ่อเฉลียวครับก็ทำแบบหลวงพ่อคูณเลยนะครับแม่ ดูครับรองเจ้าคณะ อำเภอนะครับ สี่อำเภอศรีประจันนะประจันตคาม แม่ อ่าเป็นศรีประจัน รายการนี้เป็นรายการที่ห้าครับพี่ สองร้อยบาทครับ รายการต่อไปครับเป็นรายการที่หกครับเป็น พระเปิมลำพูนครับพี่ดูครับ รายการนี้ครับ พระเปิมลำพูนเนื้อสวยๆครับแล้วก็พิมพ์เป๊ะเลยครับพี่ดูครับ แม่ แก่งเลยนะครับรายการนี้ อ่า เป็นรายการที่หกครับห้าร้อยบาทครับต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดมาเป็นพระรอดลำพูนครับ แม่ เนื้อแก่งมากครับพระรอดลำพูนครับ รายการนี้เป็น ดูให้ดีนะครับ ผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับก็ คือว่า ของดีๆครับพี่ รายการนี้หกร้อยบาทครับเนื้อแก่งจัดครับพี่ดูครับไม่ได้คุยนะพี่แก่งจริงๆครับพระเนี่ย โอ้โหพี่ ถ้าไม่ใช่อายุอานามเป็นพันๆปีเนี่ยไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่มีครับพี่
กล่องอะไรล่ะ
ก็กล้องนั้นนะกล้องสีขาวอะ
กล่อง
กล้องเนี่ยเนี่ยในห้อยเห็นเนี่ย
อ้าว
<laughs>
มีไปไหนล่ะ
นอนดึกนะครับน้องหาผมครับ แม่ หลับครับ <laughs> รายการนี้เป็น หกร้อยบาทครับพี่ลาเต็มองค์เลยนะครับก็ เป็นรายการที่เจ็ดครับ แม่พิมพ์เนี่ยเป๊ะเลยนะพี่ดูครับแม่ผมให้ดูใหม่ นี่ครับเป็น ของดีครับ หกร้อยบาทต่อไปเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดมาเป็นอ่าหลวงพ่อเดิมนะครับดูนะครับ รายการที่แปดหลวงพ่อเดิม ของดีครับพี่ดูนะครับ ของดีเมืองนครสวรรค์ครับก็ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ดูครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับก็ สภาพใช้แบบนี้ครับ บอกเลยว่าสวยสดงดงามครับ รายการนี้ผมซูมให้ดูถึงเนื้อในเลยนะครับพี่ดูนะครับ พิมพ์ไหนก่อนนะครับแล้วก็เป็นพระปั๊มแน่นอนครับ หลวงพ่อเดิมครับปั๊มหูนี่ปิ้นเลยนะครับแล้วก็ เม็ดตานี่ สวยสดงดงามครับ มีจานด้วยนะพี่สำคัญนะครับ หลวงพ่อเดิมต้องมีจานครับ นี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับพี่พระรายการนี้ก็ เป็นของดีครับ เมืองสี่แควครับก็นครสวรรค์ครับเป็นเมืองมังกรครับ นี่นะครับก็ รายการนี้รายการที่แปดนะครับเก้าร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบ เป็นเป็นเป็นรายการที่เก้านะครับที่แปดใช่ปะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้า เป็นสมเด็จครับองค์นี้ก็พิมพ์นี้เนื้อนี้ครับก็ เอฟ ซี ถามถึงเยอะเลยครับผมเลยนำมาครับพี่ บอกดูหยกเยอะๆหน่อยนะครับนี่ครับเยอะสุดแล้วครับพี่ มีไม่กี่เม็ดครับหนึ่งเม็ด คนเขาชอบนะครับพระเนื้อแบบนี้ครับก็ เอฟ ซี ชอบเยอะครับ ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่รายการนี้ก็ เก้าไอ้เจ็ดร้อยบาทเป็นรายการที่เก้าครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับ ที่สิบเป็นพระลีลาครับดูครับ เนื้อออกชมพูครับพี่ นี่คือ สภาพเก่าๆครับ รักชมพูนะครับก็เขาเรียกว่า รักดำรักแดงนะครับขึ้น รายการนี้เป็นรายการที่สิบครับสามร้อยบาทครับพี่เป็นพระกุครับ พระลีลายืนครับ เป็นงานที่สิบต่อไปสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็เป็นพระลีลายืนเหมือนกันครับ มี เอฟ ซี ถามมาครับผมก็นำอะไรให้นะครับก็รายการนี้เป็นรายการที่ สิบเอ็ดครับเป็นพระกำแพงเพชรแน่นอนครับ ข้อมูลนี่ ตกผลึกจากคนกำแพงเพชรเลยครับก็พี่ พี เอฟ ซี เขาปิดไป ปิดจากผมไปนะครับก็ ผมถามเขาถามข้อมูลเขาบอกว่าเป็นที่บ้านนี่แหละเขาบอกอย่างนี้นะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่สี่ร้อยบาทครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะครับเป็นเหรียญโดดตุก โดดตึกนะครับ <laughs> หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ปีสามศูนย์ครับโดดตึกนะครับ ก็เด็กครับไฟไหม้ตึกก็คล้องรุ่นนี้ครับแล้วโดดลงมาจากตึกครับก็ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองครับปีสามกว่านะครับก็ สามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็น ปีอ่ะ เป็นรายการที่ สิบสามครับสิบสามเป็น นี่ครับ สิบสามเป็นปืนแตกครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ นี่ครับก็ สองร้อยบาทครับพี่เป็นจอบปืนแตกครับนานๆเจอไม่ค่อยเจอครับเป็นรายการที่สิบสามครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะครับสิบสี่นี้เป็นพระลีลายืนสุโขทัยพี่ดูเนื้อครับ นี่ครับนี่คือคราบลาขึ้นนะครับแล้วก็ ลาแดงครับขึ้น คือพระเนี่ยลักษณะนี้ครับก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมีสีแดงขึ้นมานะ ไม่ใช่สีนะเป็นลานะ ตรวจสอบดูแล้วเป็นลาลาแดงลาดำครับ รายการนี้ก็สองร้อยบาทครับพี่เป็นรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะครับ สิบห้านี้เป็น เป็นวัดเกศโยพิมพ์เก้าชั้นนะครับก็ เนื้อจัดๆครับพี่ดูครับ ขนาดองค์พระไม่เล็กครับแล้วก็ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่เลยนะแล้วก็ไม่เล็กมากด้วยนะครับน่ารักครับเหมือน แม่ อย่างกับชิ้นฟักเลยนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่เป็นรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปเป็น รายการที่สิบหกครับสิบหกเป็น ดูครับ น่าจะเป็นชินราชหรือเปล่าดูเนื้อจัดๆแบบนี้ครับพี่ก็ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกครับ นี่ครับก็ ห้าร้อยบาทครับสิบหกครับ ต่อไปสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดก็เหรียญนี้ครับ เก้าร้อยบาทนะครับก็ เป็นหลวงพ่อเพชรครับพี่วัดหลวงครับ มานะครับของดีครับตัวจริงเสียงจริงครับดูครับ หลวงพ่อเพชรวัดหลวงครับแล้วก็ เป็นของเก่าครับ สองสี่หกศูนย์ครับหลวงพ่อเงินเสกนะครับตามประวัตินะครับ เนื้อจัดมากครับดูครับ รายการนี้ เก้าร้อยบาทครับพี่ก็ เบอร์สิบเจ็ดครับต่อไปเป็นเบอร์ที่สิบแปดครับพี่ดูครับ สิบแปดเป็น ดูครับดู พิมพ์ บี ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ บี องค์นี้สวยมากครับพี่ เนื้อจัดมากสวยมากครับ ดูครับ ฐานหนาหน้ายิ้มครับ รายการนี้ก็เก้าร้อยบาทนะพี่ก็พระสวยๆแบบนี้ขี้เบ้าเดิมยังอยู่ครับ เป็นพระเนื้อจัดครับ นี่คือ ของดีเลยครับรายการนี้ครับบอกเลยว่าเป็นของดีจริงๆครับ เป็นรายการที่สิบแปดนะครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าครับ สิบเก้าพี่ดูนะครับนี่คือ ปืนแตกเสียนกลมครับรายการนี้สามร้อยบาทครับพระแท้ดูง่ายครับพี่ ปืนแตกเสียนกลมนะครับเนื้อออกรมดำแบบนี้ครับ เป็นรายการที่ สิบเก้าครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบนี้เป็น ปืนแตกเสียนกลมเหมือนกันครับแต่คนละพิมพ์ครับพี่ดูนะครับ พระแท้ดูง่ายครับ รายการนี้เบาเหลือเกินครับพี่ ดูครับ รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบครับต่อไปยี่สิบเอ็ดครับมาเป็นวัดสุทัศน์ครับ อันนี้คือของดีครับผมถามว่าคุณตานี่เขาเรียกพระอะไรคุณตาบอก น่าจะเป็นพระวัดสุทัศน์ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ จำไม่ได้ คุณตาบอกมาเขาเรียกว่าพระอะไรนะ นี่ครับ เหมือนพญาครุฑเลยนะแม่ แต่ออกวัดสุทัศน์นะครับก็ เก่าๆพี่รายการนี้หกร้อยบาทครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับต่อไปยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองมาเป็น ต่อไปกันเลยรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นสมเด็จครับพี่ดูครับ สมเด็จเนี่ยคุณตาชอบเก็บแบบนี้ครับก็เนื้อจัดๆแบบนี้ครับแม่ ดูครับ พระแห้งๆอย่างนี้นะครับก็แกเก็บไว้เยอะนะครับเก่าๆคลาสสิกครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่พิมพ์ไปเลยนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์หรือเปล่า ดูนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบสองครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ พี่ดูครับ มหาเม่าวัดแหลมยางครับสองสี่ สองสี่กว่านะครับเป็นพระ ยุคยุคเดียวกับหลวงพ่อเพชรนะครับ อ่าการจัดสร้างเนี่ยเป็นมหาเม่า มหาเม่าเนี่ย ถือว่าเป็นเกจิรุ่นไล่ๆหลวงพ่อเงินเลยนะครับก็วัดแหลมยางจังหวัดพิจิตรครับก็จัดสร้างรุ่นนี้มาครับก็จังหวัดพิจิตรก็มีความขลังครับรายการนี้สวยสดงดงามครับพี่ผมขอที่แปดร้อยครับ ไม่ใช่ระฆังหลังคอนะครับนี่คือมหาเม่าวัดแหลมยางนะครับ บางคนบอกระฆังหลังคอหรือเปล่านะครับ นี่ครับ คล้ายๆกันนะครับ ของดีของเก่าครับพี่ บอกเลยว่าดูง่ายเหลือเกินครับพระนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบสามครับต่อไปยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อเพชรพี่ดูครับ พี่ดูเนื้อให้ดีนะครับนี่คือหลวงพ่อเพชรครับ จัดจัดแบบนี้ครับพี่ สองสี่หกศูนย์ครับก็เนื้อจัดครับหลวงพ่อเงินเสกครับดูครับ รายการนี้เก้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ พี่ดูเนื้อซะก่อนนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ของดีครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับต่อไปยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญแก้ฮวงจุ้ยนะครับก็ปีห้าแปด หลวงพ่อสำริดครับรายการนี้แม่ยังก็เลี่ยมทองนะ น่าจะเป็นทองไมคอนครับ แม่กรอบเหมือนทองเลยนะมานี่ หรือเป็นทองคำ ทองคำหรือเปล่า รายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทนะพี่ ของเพื่อแก้ฮวงจุ้ยนะครับก็ปรับระดับฮวงจุ้ย ให้ร่างกายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า มีหยินหยางครับ รายการต่อไปครับเป็นหลวงพ่อเงินต่อครับ พี่ดูครับ พิมพ์บีครับพี่ดูหน้าแบบนี้หายากครับไม่ค่อยเจอนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์บีครับ เนื้อจะจัดแบบนี้ครับแล้วก็พิมพ์เนี่ย พิมพ์เป๊ะเลยครับพิมพ์ถือว่าเป็นพิมพ์โบราณมากครับรายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบหกครับต่อไปยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่ดูครับนี่คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับก็ สภาพเนี่ย เขาเรียกว่าผิวร่มดำครับหลวงปู่ทวดช้างให้นะครับดูครับ มีร่องรอยการใช้บ้างเล็กน้อยครับศูนย์แปดนะครับเหรียญนี้ครับก็ หายากครับพี่พอสมควรครับ มีร่องรอยการใช้นะครับ รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดกับห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดครับดูครับ พระครู อะไรเนี่ยสุวรรณนะครับ เหรียญนี้ผมขอที่เอา สองร้อยบาทครับ วัดโศก แม่ เหรียญดีด้วยนะครับออกวัดโศกนะครับดูให้ดีนะครับ ราคานี้เบามากครับพี่ สองร้อยบาทเป็นรายการที่ ยี่สิบ แปดต่อไปยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าเป็น ดูครับดู นางพญาผม เขาตรงเล็กพี่ดูนะครับแม่เหนือจัดเลยครับ รายการนี้ผมขอที่ ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ ยี่สิบเก้า สามร้อยบาท ต่อไปเป็น ปีหนึ่งเก้าครับดูครับ นี่คือหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ ก็ เป็นเกจิ โอ้โห บอกเลยว่า ยุคต้นๆนะครับ ปีหนึ่งเก้าครับ ดูครับ วัดถ้ำเขาบุญนาคครับ ใช่ปะ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญนครสวรรค์ครับ ก็ถือว่าสวยมากครับ พี่ดูให้ดีนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบ พี่ปิดได้เลยครับ ผมให้รับชมเนื้อแบบใกล้ๆเลยครับ นี่คือหลวงปู่ศรีนะครับ รายการนี้สภาพนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ เหรียญไข่ครับ ห่วงสวยสมบูรณ์มากครับ ด้านหลังคมชัดเจนครับ เป็นรายการที่ สามสิบ ต่อไป สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด เป็นเหรียญวัดดอนตันนะครับ จังหวัดน่านครับ ดูครับ หลวงพ่อวัดดอนตันครับ แม่ชื่อคุ้นๆนะครับ เอ้า นนทบุรีเหรอ ดอนตันอะ จังหวัดน่าน เอ้า ทำไมฝั่งนี้เป็นนนทบุรี วัดพับพา นนทบุรี ปีหนึ่งเก้าครับ เหรียญนี้สองร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยเนี่ยผมถือว่าเป็น พระเกจิเป็นลูกศิษย์สมเด็จโตเนาะ ก็ ตามพุทธประวัติเนี่ย ในในในหนังนะ ในภาพยนตร์เรื่องสมเด็จโตก็ หลวงพ่อเนียมเนี่ยเป็น ลูกศิษย์ของสมเด็จโต แล้วก็ทำการเรียนบาลีอยู่กลางค่ำคืนครับ ดึกๆดื่นๆไม่หลับไม่นอนครับแม่ อ่านบาลีครับ ทีนี้ อ่านไปก็ง่วงไป แม่นาคห้อยหัวมานะครับ <laughs> บอกว่าเห็นเณรหลับครับ ก็จะมาแก้ง่วงซะหน่อยนะครับ ร้องไห้วิ่งหาสมเด็จเลยนะครับ สมเด็จบอกว่าคราวหน้าคราวหลังทำเสียงดังๆก็พอนะจ๊ะ สมเด็จโตบอกอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องปรากฏกายให้เห็นนะครับ นี่ รายการนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อย สี่ร้อยบาทครับพี่ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ทำ ถ้าผิดพลาดขออภัยนะพี่ <laughs> ผมก็ พระหลากหลายจำผิดจำถูกครับ รายการนี้จอบเล็กครับพี่ สวยมากครับ พี่นำไปเลี่ยมใช้ได้เลยครับ พระไม่ได้ปัดล้างครับดูครับ นี่คือจอบเล็กวัดบางคลานครับ ดูให้ดีครับ พระรุ่นนี้ครับก็ ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ สวยมากครับ นับวันจะสวยขึ้นนะครับ เป็นรายการที่ สามสิบสาม ต่อไป สามสิบสี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ หันหน้าหน้ายิ้มครับ มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ ก็ สวยสดงดงามครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ พิมพ์นิยมครับ เป็นนิยม เอ ด้วยนะครับ ดูครับ รายการนี้ ห้าร้อยบาทครับพี่ คุณพี่ประเสริฐครับก็ เดี๋ยวผมจะส่งของให้นะครับก็ เยอะมากครับพระคุณพี่ประเสริฐครับก็คุณพี่เขาปิด ปิด ทีนึงเป็น ให้ส่งทีรอบเป็นร้อยอ่ะปิดโอ้โหให้ส่งทีเดียวเลยเขากลัวผม อ่าเปลืองค่าส่งนะครับ ขอบขอบคุณคุณพี่ประเสริฐนะครับก็ คุณพี่แกอายุ แปดสิบกว่านะครับแต่ว่าแม่ แข็งแรงครับแปดสิบยังแข็งแรงครับ แกคุย เล่นกับผมเรื่อยครับโทรมาคุยกันเรื่อยผมก็กำลังจัดส่งให้ครับก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าองค์นะครับแก ปิดทุกวันครับแล้วก็ โอนด้วยนะครับก็ดีมากๆครับ แต่ว่าให้ผมส่งทีเดียวผมก็เก็บล็อกพระไว้แบบนี้ก็ได้นะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ บางท่านเขาก็ มี เอฟ ซี บางท่าน ไม่อยากให้ส่งบ่อยเพราะว่าบางทีแอบแอบแม่บ้าน <laughs> แบบนี้ก็มีนะครับพี่ <laughs> ในช่องผมนะรายการนี้เป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงกหรือเปล่า ดูให้ดีนะครับพี่ นี่ครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับเป็นปอนะครับ นี่ครับสี่ร้อยบาท แล้วก็ผมปิดท้ายด้วยหลวงพ่อเดิมผมเชื่อว่ามี พี เอฟ ซี เนี่ย ไม่ทันเนี่ย หลายท่านนะครับองค์แรกนะครับผมปิดท้ายให้นะพี่ พี่ดูนะครับ นี่คือปิดท้ายให้เลยครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เลยหลวงพ่อเหลือ สามสิบห้าหรอ อันนี้สามสิบหกนะครับก็ เป็นหลวงพ่อเดิมครับเผื่อไม่ทันนะพี่เนาะ เผื่อองค์แรกไม่ทันครับก็ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพระปั๊มครับ พระพิมพ์เดียวครับผมได้จากบ้านคุณตามาเนี่ย ได้มาเป็นชุดๆครับได้มาทั้งหมด รู้สึกจะหกองค์นะครับ หกหรือเจ็ดองค์เลยประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ไม่ถึงแล้วครับพี่เหลือน้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ ดูนะครับแม่ นี่คือพระปั๊ม ตัวจริงเสียงจริงครับก็หลวงพ่อเดิมครับเนื้ออัลปาก้าครับมีจานทุกองค์นะครับ ผมบอกเลยว่าพระแบบนี้นะ ถ้าปัดคราบความเก่าออกไปนะพระในพวกนี้ก็อยู่ปนกันเนี่ย ถ้าพี่สามารถล้างคราบความเก่าออกไปได้นะพระองค์นี้คมและสวยมากพี่ดูครับ รอยในซอกแขนนี่ยังคมเลยนะครับ จานยังคมอยู่เลยครับก็ สวยสดงดงามครับพี่ รายการนี้ผมเก้าร้อยบาทครับราคาเท่ากันเนาะเป็นรายการปิดท้ายครับพี่ ครับผมจบลงครับ อี พี นี้ครับก็ขอขอบคุณพี่ซีนะครับ ที่มารับชมผมทุกวันเลยครับก็ขอบคุณจากใจครับ ขอให้พี่ซีมีความสุขกับคลิปผมครับเสาร์อาทิตย์ก็ ตื่นมาพบเจอช่องผมก็ปิดได้เลยครับพี่ถ้ายังอยู่ผมปิดให้ครับไม่มีการเก็บพระไว้ให้ใครแน่นอนส่งตรงแน่นอนผมคนตรงนะพี่ แล้วคนจริงด้วยครับคนตรงแล้วจริงใจมาก ผมไม่บอกตรงว่าผมเกิดมาในชีวิตเนี่ยผม ไม่เคยได้เปรียบใครนะครับไม่เคยเอาเปรียบใคร เป็นแบบนี้เลยครับก็ พี เอฟ ซี ชอบสไตล์ผมพี่ปิดได้เลยช่องผมนะปะผม แล้วก็ ช่องทางการติดต่อครับพี่ด้านนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ ธนาคารออมสินครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรได้นะครับแอดที่เบอร์โทรนะครับ ครับวันนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่ช่วงเย็นครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ